อยากเรียนที่โรงเรียน อยากเรียนที่โรงเรียน อยากเรียนที่โรงเรียนกับครู ติดตรงโควิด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  ไปไหนไม่ได้เลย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 คิดถึงครูจังเลยจึงต้องเรียนออนไลน์กับครู สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลานะคะนักเรียนชั้นป สาม ทับหนึ่งและทับสองของคุณครูค่ะ นะคะโจทย์ข้อแรก โจทย์ข้อแรกนะคะแก้วตาใช้เวลานอนหกชั่วโมงสี่สิบห้านาทีต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่ อันดับแรกเรามาดูว่าโจทย์ถามหาอะไรนะคะ ถามหาว่าต้นกล้าใช้เวลานอน เท่าไหร่นะคะและโจทย์บอกอะไรคะ ที่เหลือทั้งหมดเลยนะคะเป็นสิ่งที่โจทย์บอก แก้วตาใช้เวลานอนหกชั่วโมงสี่สิบห้านาทีต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที อันนี้เขาจะเห็นว่า ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าถามหาต้นกล้าก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเป็นวิธีบวกนะคะแต่มันจะไม่เหมือนบวก เกี่ยวกับ ระยะเวลาไอเกี่ยวกับเหมือนกับบอกบอกลบธรรมดาเราต้องมีหน่วยซึ่งปกติหน่วยเราจะอยู่ข้างๆอันนี้เราจะเขียนอยู่ข้างบนมันมีหน่วยเป็นชั่วโมง นะคะเป็นนาทีอย่างนี้นะคะเป็นตรงเนี้ยนักเรียนเขียนวิธีทำ เสร็จแล้วบรรทัดที่หนึ่งเราก็เขียนเข้ามาเลยแก้วตาใช้แก้วตาใช้เวลานอนหกชั่วโมงสี่สิบห้านาที เสร็จแล้วก็ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ถามหาต้นกล้าก็จะอยู่บรรทัดที่สามนะคะเอาเป็นวิธีบวกนะคะเป็นวิธีบวกถามหาต้นกล้าเป็น เวลานอนเท่าไหร่นำมาบวกนะคะห้าบวกห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นแปดสิบนะคะ แปดสิบนาทีหกเจ็ดเจ็ดชั่วโมงแปดสิบนาทีอันนี้ตรงนี้เราเห็นว่าแปดสิบเนี่ย มันเลยหกสิบไปแล้วหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีนะคะตรงนี้เราจะต้องหรือนะคะเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ อ่ะก็จะเป็น แปดชั่วโมงแล้วก็เหลือยี่สิบนาทีตรงนี้มันจะแปลงร่างนะคะนักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้นะคะอ่าแล้วถึงจะเป็นคำตอบขีดสองเส้นตรงนี้เป็นเส้นเดียวนะคะคุณครูพิมพ์ผิดไปนิดนึง อ่า ถ้ามันบวกแล้วมันเกินหกสิบเราต้องแปลงร่างให้มันเป็น เป็นชั่วโมงนะคะแล้วนักเรียนก็ไปตอบเองนะคะอ่ะต่อไปข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปครูเลื่อนคุณครูนิดนึงอ่ะ ล่องเรือล่องเรือจากกรุงเทพไปนนทบุรีขาไปขาไปหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้าขากลับ ตอนกลับ อ่ะกลับ ขาไปใช้เวลาน้อยกว่ากลับ ขากลับใช้เวลาเท่าไหร่นะคะใช้เวลาเท่าไหร่โจทย์ถามหาขากลับใช้เวลาเท่าไหร่โจทย์บอกก็ทั้งหมดนะคะล่องเรือไป นะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะนักเรียนต้องเขียนตรงเนี้ย โจทย์ถามโจทย์ถามโจทย์บอกนี่สำคัญ นักเรียนต้องเขียนตอนโดยเฉพาะอ่า เวลาทำข้อสอบ เอ็น ที นักเรียนจะต้องเขียนนะคะอ่า เราก็มาวิเคราะห์นะคะขาไปใช้เวลาน้อย กว่าขากลับ แสดงว่าขากลับ มันต้องมากกว่าใช่ไหมคะก็น่าจะเป็นวิธีบวกเป็นวิธีบวกใช่ไหมคะมันเพิ่มขึ้น นะคะอ่า นี่ก็บรรทัดที่หนึ่งก็เขียนลงมาหน่วยมันก็จะเป็นชั่วโมงนาทีนะคะนักเรียนต้องเขียนตรงนี้อ่า ที่ขากลับขาไปใช้เวลาน้อยกว่า จึงเป็นวิธีบวกนะคะ ขาขากลับใช้เวลาเท่าไหร่เขาถามหาก็จะบวกลงมานะคะห้า สามสี่ห้าอย่างนี้ ครูไม่บวกให้ต่อนะคะนักเรียนไปทำไปฝึกทำนะคะ ต่อไปนะคะข้อสามต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากโรงเรียนจากบ้านไปโรงเรียนหนึ่งชั่วโมงยี่สิบขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนน้อยกว่าต้นกล้าถามหาว่าขุนใช้เวลาเท่าไหร่นะคะอ่ะโจทย์ถามหาว่าขุนใช้เวลาเท่าไหร่ อ่ะที่เหลือก็ต้องเป็น สิ่งที่โจทย์บอกเราจะเขียนมาให้หมดนะคะเขียนมาให้หมดอ่าแล้วเราก็มาดูหน่วยมันหน่วยมันมีอะไรบ้างมีชั่วโมงกับนาทีนะคะก็ต้องเขียนมานะเขียนมาบรรทัดที่หนึ่งต้นกล้าใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียนหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที ขุนใช้เวลาน้อยกว่า นะคะน้อยกว่าต้นกล้าเพราะฉะนั้น ขุนลดลงจึงเป็นวิธีลบนะคะวิธีลบ เราก็มาหาว่าขุนใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้วิธีลบนักเรียนเห็นการลบตรงนี้นะคะยี่สิบห้าไปลบยี่สิบไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องยืมยืมหนึ่งชั่วโมงค่ะ คราวนี้ชั่วโมงกลายเป็นนาทีก็คือหกสิบนะคะหกสิบ นาทีมันมาตรงนี้แล้วมันแปลงร่างตรงนี้จึงเป็นแปดสิบนะคะ เป็นแปดสิบแล้วเราก็ลบปกตินะคะแปดสิบก็ยี่สิบห้าไปลบแปดสิบได้เท่าไหร่ตรงนี้ก็จะหมดไปนะคะช่วงชั่วโมงนี้ก็จะหมดไปไม่มีนะคะเป็นศูนย์นะคะนักเรียนไปลบเขาเองนะคะเดี๋ยวครูจะ ดูว่าตอนส่งมาจะถูกไหมนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ อ่าป้าใช้เวลา กวนมะม่วง สองชั่วโมงสิบนาทีใช้เวลากวนทุเรียน มากกว่ามะม่วงหนึ่งชั่วโมง ป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่ถามอะไรนะถามว่าป้ากวนทุเรียนเท่าไหร่ แล้วก็ที่เหลือ ก็คือสิ่งที่ โจทย์บอกนะคะเราต้องเขียนมาสำคัญ ได้คะแนนนะคะวิธีทำแล้วก็มีชั่วโมงนาทีบรรทัดแรก ป้าใช้เวลากวนมะม่วงตอนนี้นะคะเติมลงไปสองชั่วโมงสิบนาทีเติมให้ตรง ใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ามะม่วง แล้วเขาถามหาทุเรียนทุเรียนเพิ่มขึ้นจึงเป็นวิธีบวกนะคะข้อนี้อีกแล้วนะคะ ถามหาทุเรียนข้อนี้อีกแล้วมันจะกลายเป็น หกสิบนะคะครูไม่บวกให้ต่อละนะคะนักเรียนจะต้องฝึก เองแล้วก็ เมื่อหกสิบเสร็จแล้วมันจะต้องแปลงร่างมามันต้องมีคำว่าหรือนะไปฝึกทำผู้ปกครองช่วยแนะนำคุณครูขอขอบคุณผู้ปกครองมากนะคะช่วยดูแลนักเรียนทุกคนนะคะอ่าแล้ว นักเรียนก็ไปฝึกทำแล้วส่งครูนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ อยากเรียนที่โรงเรียน อยากเรียนที่โรงเรียนกับครู